อีกไม่เกิน สาม วันนะคะ จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี
ครับ
จัดที่พนมเปญเนาะกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ หลายคนก็จับจ้องว่าความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชามันจะจบในวงประชุม เจ บี ซี ได้เลยหรือไม่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ ช่วงนี้เราจะคุยกับท่านพลโทกนก เนตรคเวสนะ ท่านเป็นอดีตรองแม่ทัพภาคที่สอง แล้วก็เป็นอดีตผบ.กองกำลังสุรนารีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านกนกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นี่กล่าวได้ว่าเขมรเนี่ยเขาถอยไปแล้วจริงๆใช่ไหมครับท่านกนก
ใช่ใช่แต่ว่าถอยไปจุดเดียว ถ้าเราดูจากในแผนที่เนี่ย
ค่ะ
เขาถอยจากแนวของไอ้ต้นพญาสัตบรรณ
ครับ
ลงมาที่ศาลาตีมุกนะครับ
อ๋อ
อืม
ถอยจุดเดียวตรงนั้น
อันนี้อันนี้ที่เขาจะประชุมกันเนี่ยเมื่อวานผมฟังท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านพูด
ค่ะ
ครับ
บอกว่าการปรับกำลังเนี่ย จะต้องคอยผลการประชุมวันที่สิบสี่
อืม เจ บีซี
เพราะฉะนั้นวันที่สิบสี่เนี่ยเขาคิดว่าฝ่ายไทยเนี่ยก็คงจะเอาเรื่องการ
อืม
ปรับกำลังที่เผชิญหน้ากันเนี่ยเข้าที่ประชุม
ค่ะ
นะครับ
ครับคิดว่าทางกัมพูชานี่ จะอ่อนตัวลงไหมแน่นอนเขายืนยันที่จะนำเรื่องสามปราสาทเรื่องช่องบกไปสู่ศาลโลกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแต่ว่าข้ออื่นๆ เจ บี ซี เนี่ยเขาจะอ่อนตัวลงไหมท่านกนกคิดว่า
เอาเอาตรงที่ช่องบกก่อน นะครับตรงที่ช่องบกเนี่ยเมื่อวานก็จะเราจะเห็นแบบภาพถ่ายทางอากาศ ที่ทางกองทัพออกมาเผยแพร่ให้เห็นนะครับ มันก็จะมีว่าจากไอ้ช่องบกไปทางทิศ ตะวันตก นะครับ มีการสร้างเส้นทาง
อืม
การสร้างเส้นทางไปสู่เนินหกสี่หนึ่ง ที่เนินหกสี่หนึ่งนี่เป็นที่มั่นแข็งแรง นะครับ แล้วจากข้างล่างก็จะมีน่าจะเป็นห้าสี่เจ็ดหรือไงนะครับอีกเนินหนึ่งมันสองเนินจะเป็นจุด
ครับ
แต่ทางที่เขาสร้างขึ้นไปนั้นอ่ะ มาเราจะเห็นไอ้ภาพของรถ แบ็คโฮกำลังทำการอยู่
ค่ะ ใช่เห็นชัด
นะครับ ใช่เห็นรถแบ็คโฮกำลังอยู่แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ถนนที่สร้างขึ้นไปอ่ะมันเป็นถนนคอนกรีต
อืม
นี่แหละครับมันมันเป็นว่าเขาลงทุนที่เขาจะสร้างกันไปถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย การที่เขาจะปรับเปลี่ยนถอน ออกไปเนี่ยมันคงจะยาก
อืม
จุดนั้นมันจะอยู่ ถ้าเผื่อเอาแผนที่มาทาบเนี่ย มันจะอยู่ใน ถ้าว่าในเขตเขาก็ในเขตเขามันเป็นไหล่เขาขึ้นมาครับเพราะว่าความสูงมันตั้งห้าร้อยนะครับ เห็นไหมครับห้าร้อยต่อหกร้อย
อืมครับครับ
นะครับคงจะต้องหน่วยในพื้นที่ก็ต้องต้องไปตรวจดูว่าไอ้ตรงนี้เป็นยังไงนะครับแต่ว่าเหตุที่มันเกิดทั้งหมดที่มันเกิดมันไม่เกิดอยู่ที่ไอ้ต้นต้นพญาสัตบรรณนะครับ
อืมอืม
ที่เรามีข่าวมีอะไรกันออกมา
ครับ
แล้วการประชุมวันที่ สิบสี่ นี้ ถ้าหากว่ามันไม่จบแล้วมันจะยังไงคะท่านกนก
มันไม่จบ มันก็อยู่ที่การประชุมแล้วก็คณะกรรมการผมเป็นห่วงนะผมดูคณะกรรมการที่ไป
อือฮึ
ครับ
คณะกรรมการ เจ บี ซี เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นคณะกรรมการของกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าเป็นของกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักผมบอกว่าความเข้าใจในเรื่องของภูมิประเทศกับแผนที่เนี่ย ลึกซึ้งขนาดไหน
อืม
นะครับ อ่าเพราะว่าการในการที่จะไปเจรจาในเรื่องการปรับกำลังเนี่ยมันจะต้องรู้อยู่ว่าจะปรับอย่างไรจะปรับอยู่ตรงไหนจะปรับอย่างไร
ค่ะ
อืม
มันต้องมองภูมิประเทศออก นะครับ
ครับแต่เขาเอาเข้าท่านทูตประสาทประสาทวินิจฉัยอดีตทูตพนมเปญนี่
อืม
มาเป็นประธานนี่ ท่านกนกเคยได้ยินกิตติศัพท์ของท่านประสาทแค่ไหนครับ
เอ่อ
เป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ถ้าผมจำได้ว่าเคยผมเคยไปที่พนมเปญนะ
อืม
เคยไปพนมเปญอยู่ สองสามครั้ง นะครับ แล้วก็น่าจะพบกับท่านทูตนี้
ครับ
แล้วก็เคยไปกินข้าวที่ท่านทูต หมายถึงว่าถ้าไปเช้าหน่อยก็ไปกินข้าวเช้า
ครับ
ถ้าขากลับมาเครื่องยังไม่ออกก็กินข้าวเย็นต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นอย่างนั้น
อืม ทีนี้เมื่อวานเองนี่องค์กรภาคประชาชนเนี่ยเขาก็มีคำถามเขาเสนอรัฐบาลบอกให้เปลี่ยนตัวท่านทูตประสาท
เคย
นะเพราะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจว่างั้นเถอะ ท่านท่านกนกคิดยังไงฮะ
ถ้าถ้ามองก็ท่าน เคยไปอยู่ นะครับแล้วก็ไอ้ที่ว่ามันมีคดีของคุณวีรงวีระที่ข่าวที่มาเนี่ย
ครับ
นะครับ มันก็ทำให้ประชาชนเขาไม่ค่อยไว้ใจเพราะว่าเอ่อยังทำไม่สำเร็จที่ไปยื่นเยื่นแล้วเขาก็ไม่สนใจเขมรเขาก็อ้างว่า ต้องเอ่อติดคุกก่อนสองในสามหรือยังไงอะไรนี้เป็นประเด็น
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ในใจว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่เครื่องหมายถามอยู่ในใจนะครับ
แล้วโดย
อืม
แต่จริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าความสำคัญอ่ะมันอยู่ที่ว่า
ประสบการณ์ของท่านล่ะค่ะ
รู้ตรงจุดที่ช่องบกแบบขนาดไหน
อ๋อ
นะครับ รู้ขนาดไหนแล้วอย่าลืมว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สาม ที่อ้างกันน่ะ
ครับ
มันมีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแนบท้าย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อืม
อ่าในเมื่อฮุนเซนเนี่ย นะฮุนเซนเขาบอกว่าไอ้แผนที่ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ยมีมายี่สิบห้าปีแล้ว ยังไม่ค่อยได้ผลอะไร นะครับ
อืม
แล้วเราก็รู้อยู่ว่าแผนที่เนี่ยมันไม่ถูกกับภูมิประเทศจริง นั่นในเมื่อคุยกันไม่ได้ก็บอกงั้นก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม แล้วเรามาร่วมกันกำหนดกติกาใหม่ว่าจะเอาแบบไหน
อืมฮะ
อ่า อ่าอันนี้มันน่าจะเป็นทางออกไม่งั้นมันก็คลากระสังของเราก็หนึ่งต่อห้าหมื่นเขาก็หนึ่งต่อสองแสน
ค่ะ
แต่การปฏิบัติทางทหารนะครับ
ครับ
ของเขาก็ใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น
หนึ่งต่อสองแสน
อืม
แต่มันไม่ใช่ของเราสมมุติว่าตรงไหนผมอยู่เนี่ยผมใช้ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด ของเขาจะใช้ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งหก
อืม
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าของเราใช้ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด แล้วเขาจะใช้อะไรผมไม่รู้นะครับเพราะหนึ่งต่อสองแสนนี่ใช้การใช้ทำงานทางด้านทหารทำการรบไม่ได้ฮะ
อืม อ๋อครับครับ
ครับ
อืม
แล้วโดยประสบการณ์ของท่านแล้วเนี่ยคิดว่าคนที่ตามข่าวเรื่องนี้ณตอนนี้เรายังต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษคะ
ต้องจับตาก็คือว่า เราจะขึ้นโต๊ะเจรจา เราจะปรับกำลัง นะครับอยากจะให้ที่เขาลดการเผชิญหน้ากัน นะครับ มันก็ต้องว่ามีแรงกดดันที่มีอำนาจต่อรองของเรา
อืม
อืม
ผมเสนอไปสองวันแล้วก็ยังเงียบอยู่ในเรื่องของ การปิด นะครับ ปิดไฟตัดไฟฟ้า
อืม
อืม
ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็ไปติดอยู่ว่าต้องเอาเข้าสมทแล้วสมทก็ยังไม่เปิดนัดประชุมสักที
อืม
มันจะไปทันหรือเหลืออีกสองสามวัน
ใช่
คือฟัง
ไม่น่าจะทันถ้าเผื่อว่าเราเพิ่มความกดดันตรงนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย
ๆอืม
อืม
เวลาเจรจาต่อรองเราจะมีอำนาจ
อืม
ว่าเราเป็นอย่างนี้นะอ่าเขาก็จะต้องขออะไรอย่างเราอย่างนี้แลกเปลี่ยนกัน
อืม
ค่ะ
ประมาณว่าชนะในสนามรบจะชนะบนโต๊ะเจรจาประมาณนั้นนะฮะ
นะครับ ใช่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 
ทีนี้ท่านท่านท่านบิ๊กเล็กช่วยกลาโหมท่านก็บอกว่าตอนนี้มันมีแผนอยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่ที่จะเปิดแผนได้เหมือนกันการเล่นฟุตบอลน่ะ
ใช่
เปิดแผนไม่ได้ ท่านพอจะฟังได้ไหมครับ
ได้เขาห้ามผมพูดด้วยไง
อ๋อเลย
เขาบอกว่าผู้ที่ชำนาญการทางทหาร อย่าพูดเยอะเสียเสียอะไรเขาเขาว่างั้นแต่ผมเนี่ย
อ๋อโถ อ๋อ อ๋อ
ผมผมวิเคราะห์ตามข้อเท็จจริงที่เขาเปิดมามานะ
อืม
ผมไม่ได้ไปล้วงตับใครนะ
อาๆเข้าใจ
เออ ข้อมูลเนี่ยจากที่ประติดตาแล้วผมเอามาไปติดประต่อผมเอาความรู้ของผมใส่เข้าไป
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเรื่องที่ผมพูดเรื่องไอ้ถนนเรื่องฐานเนินต่างๆเนี่ยมันก็จะมาจาก ภาพถ่ายทางอากาศประกอบกับแผนที่
ค่ะ
อื
นะฮะ
ม
ดูเป็นก็ถึงบอกเลยตามจริงไปให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงนะครับ
แล้วดูทรงแล้วกัมพูชาเขามีโอกาสที่จะปรับกำลังออกไปจากชายแดนเขาเลยไหมคะ
อืม
อ่าก็ต้องไปดูด้วยว่า สิ่งที่เขาปลูกสร้างมันที่มั่นคงแข็งแรง เขาจะทิ้งหรือ
อืม
อืม
ไม่น่าเนาะเออ
อ่า
อืมอืม
เขาจะทิ้งหรือในเมื่อเขาลงทุนสร้างลาดยางลาดไอเทคอนกรีตขึ้นไปอ่ะ
เป็นคอนกรีตใช่
อ่าแล้วเอาเครื่องมือหนักไปทำอ่ะทำฐานทั้งสองแห่งทั้งสองจุดทั้งสองเนิน เขาจะ
อือฮึ
อืม
ทิ้งหรือ
ค่ะ
เอ๊ะฟังฟังเช่น
นะครับ นี่เป็นประเด็นที่ผมบอกว่าเรามองตรงจุดนี้หรือเปล่าถ้าเรามองตรงจุดนี้เราต้องมีอำนาจในการต่อรอง
สรุปก็คือพลโทกนกบอกว่าสองสามวันนี้อย่าอย่าคลายมือ
นะครับ
ต้องเพิ่มความกดดันเข้าไป
ไม่คลายแล้วต้องทุบให้หนัก
ต้องต้องกดดันหนักอืม
นะ ต้องกดดันให้หนักนะ
อ๋อ
น้ำมันนะผมบอกว่าส่งลงไปหรือเปล่า นะ
อ๋อ
อ่าแล้วถามบอกว่าเอาจริงๆนะไอ้ปูนที่เขาเอาไปสร้างถนนน่ะ เขาเอาไปจากประเทศไหน
ไทยหรือเปล่าคะ
ก็ ก็เอามาจากประเทศไทยนี่ล่ะเขามีโรงงานปูนที่ไหนล่ะ
อืม
นะ
อืมอืม
<laughs> ถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องลงที่ช่องอานม้าแล้วถามบอกไม่รู้กันเหรอ
ค่ะ
ครับ
เออนี่ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราไปมองในเรื่องธุรกิจการค้าของผลประโยชน์ที่ได้เนี่ย มันมาก จนให้เขาเนี่ย สร้างสิ่งปลูกสร้างที่จะมารุกรานเรา
และสุดท้ายถ้าให้ท่านฟันธงจากประสบการณ์ท่านคิดว่าการเจรจามันจะจบลงยังไงคะ
นะครับ มันก็อยู่ที่อำนาจต่อรองนะที่ผมบอกเนี่ย
เอาแบบคาดการณ์เลย
เราจะมีมากขนาดไหน
เอาแบบคาดการณ์เลยว่าปัจจุบันมันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วสิบสี่จะประชุมอยู่แล้วเนี่ยมันจะออกมาหน้าไหน
ใช่เพราะตอนนี้ ฮะ ฮะ ครับ อ่ามันก็จะออกมาในลักษณะถ้าเรามีอำนาจต่อรองมากเขาก็จะต้องโอนอ่อนให้เราบ้าง
อืม
ในบางจุดที่เราพูดคุยเจรจากับเขา ถ้าเราไม่มีอำนาจต่อรองเขาก็เฉยรับฟังเฉยๆไม่ถอย
อืม
อ่าคนที่ คิดมากที่สุดคนที่มีอำนาจมากที่สุดคือฮุนเซน
ครับ
ไอ้โต๊ะเจรจาเป็นภาพเฉยๆนะ <laughs> มันต้องไปคุยกับหัวโตหัวใหญ่แล้วใครจะไปเจรจาตกลงกับตัวฮุนเซนได้ล่ะเพราะทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเขา
โอเค เอา เอา
มีอำนาจในการบัญชาการ นี้หรือว่าที่เขาจะไม่รู้ว่า มาสร้างที่มั่นแข็งแรงที่เนินหกสี่หนึ่งนะครับแล้วก็มากับห้าสี่เจ็ดเนี่ยแล้วก็ทำถนนคอนกรีตสร้างขึ้นมาเพราะมันต้องใช้เงินใช้งบประมาณทั้งนั้นนะครับ
ครับ
นะฮะ
เอาละครับติดตามกันต่อท่านกนกครับสัปดาห์หน้านะฮะ จะเป็นยังไงนะวันนี้กราบขอบพระคุณตามนี้ก่อนนะครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นข้อห่วงใยที่น่าคิดนะครับ
ค่ะ
นะ
คืออย่างที่ท่านบอกแหละว่าถ้าเราเพิ่มการกดดันเนี่ยแน่นอนเราจะมีอำนาจต่อรองในวงประชุมสิบสี่แต่ที่ถามคือณตอนนี้เนี่ยเรายังใช้มาตรการที่ค่อนข้างจะกลางๆอยู่ไง
อ่า เราก็ยังกดดันอยู่แต่ว่ามันก็
ยังไม่ได้หนักมาก
ยังไม่หนักมากนะแต่เขมรเนี่ยเขาไปแล้วที่เราห้ามเขาไม่อยู่นะ
เออแล้วมันจะยังไง ไปศาลโลกแล้วค่ะ
ไปฝรั่งเศสไปศาลโลกไปเจนีวาไปนู่นแล้วตอนนี้นะ
ค่ะ อ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมเราเกาะติดเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะ
พงศาวดารพม่าเขียนว่าไง
เขียนว่า
เขียนว่าพระเจ้าเอกทัต ตายคากำแพงโดนปืน สู้จนตัวตายค่ะที่ ไม่มีองค์ไหนที่จะรักษากรุงได้นานที่สุด เหมือนพระเจ้าเอกทัต